เข้าสู่ช่วงแรกกับควิสเกมกันเลย
ควิสเกมของเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสัตว์ครับแต่ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากครับนี่แหละครับคำถามของเราเจ้าน้องไก่นี่นะครับ ถามก่อนว่าใกล้ชิดกับไก่ไหมครับปิยมหาราชาลัย
ใกล้ชิดกับแค่ในเรื่องของการกินมากกว่า
อ๋อถ้าโอ้โหถ้ามองถึงการกินนี่ส่วนไหนจะอร่อยที่สุดครับ <laughs> น้องเจมส์
น่าจะเป็นอกครับ
อกไก่น้องอาร์ตล่ะครับใกล้ชิดกับไก่ตัวเป็นๆแบบนี้บ้างไหม
ก็ เคยสังเกตแต่เวลากินครับ
เวลากินเหมือนกันเลยน้องอิงล่ะ
ก็บ้านเองไม่ได้เลี้ยงค่ะแต่ข้างบ้านเลี้ยง
ข้างบ้านเลี้ยงแล้วเคยไปอุ้มไก่ไหม
ก็ ไม่เคยอุ้มเคยไปนั่งดูเฉยๆค่ะ
โอ้ยเอาแล้วถ้าอุ้มจะเป็นยังไงน้องเนเคยอุ้มไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันเอาล่ะตอนนี้ประสบการณ์ไม่มีต้องวิเคราะห์จากความรู้พื้นฐานที่มีอย่างเดียวนะฮะถามว่าครับ หากว่าเราอุ้มไก่ไว้ในมือแบบนี้นะฮะอุ้มไก่นี่นะครับไว้ในมือปุ๊บ แล้วเราขยับครับขึ้น ลง ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเล็กๆสังเกตที่หัวไก่ครับ ให้สังเกตที่หัวไก่ว่าหัวไก่จะเป็นอย่างไรครับ ข้อหนึ่งฮะ ไก่จะหดหัวเข้าไปครับเพราะว่า มันกลัวฮะมันต้องหดหัวเข้าไปหาตัวมันหรือจะเป็นข้อสองครับ หัวของไก่มันจะอยู่นิ่งๆครับเราจะขยับซ้ายขวามันก็จะอยู่กับที่ฮะหรือจะเป็นข้อสามครับไก่จะผงกหัวจิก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 อยู่ตลอดเวลาซ้ายก็จิกขวาก็จิกขึ้นก็จิกลงก็จิกจะเป็นแบบไหนครับเอ้าปรึกษากันได้ครับเชิญ
โอ้โหคำถามในวันนี้นี่ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับไก่ที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไป ส่วนน้องๆนี่ก็ต้องวิเคราะห์กันหนักเลยครับงานนี้ เดี๋ยวเรามาฟังคำถามชัดๆกันอีกครั้งเลยครับว่าเมื่อเราอุ้มตัวไก่แล้วขยับขึ้นลงซ้ายขวาเบาๆส่วนหัวของไก่นั้นจะเป็นอย่างไรครับระหว่างข้อที่1นั้นไก่จะหดหัวเข้าไปหาตัวเหมือนกับเต่าเลยแหละครับหรือว่าข้อที่2หัวของไก่นั้นจะนิ่งอยู่กับที่แม้ว่าเราจะขยับตัวไปมาหรือว่าสุดท้ายแล้วไก่จะผงกหัวอย่างต่อเนื่องกันแน่ไปฟังคำตอบจากน้องๆกันได้เลยครับ
พร้อมแล้วตอบครับ ตอบสองเหมือนกันเลยนะฮะลองมาดูเหตุผลของแต่ละทีมกันนะครับ
เรื่องการมองเห็นของไก่นะครับผมคิดว่าไก่อาจจะมีการปรับโฟกัสเล็กน้อยเมื่อเราขยับตัวของมันจึงต้องอยู่คอต้องอยู่นิ่งๆก่อน เพื่อจะสังเกตภาพให้ได้คมชัดก่อนเพราะเนื่องจากไก่นี่ผมคิดว่าการมองเห็นต้องไม่เหมือนคนสายตาและโฟกัสอะไรต้องไม่เหมือนคนครับ
คนเราเป็นไงฮะ
คนเรานี่ปกติคนเราจะสามารถปรับโฟกัสของสายตาได้อย่างรวดเร็วยกเว้นคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาว
ปรับโฟกัสด้วยตาเรา
ครับ
แต่ว่าของไก่
ของไก่นี่ผมคิดว่าอาจจะมีความล่าช้ากว่าคนครับ
ต่างกัน ว่ายังไงครับจ่าประเดิม
คิดว่าหัวมันจะอยู่นิ่ง
มันจะอยู่นิ่ง
คอมันยาวเนี่ยน่าจะกระดูกคอมันน่าจะมีหลายชิ้นต่อกันแล้วก็เวลาเราเลื่อนตัวไปเนี่ย
ๆครับ
หัวมันสามารถเอี้ยวไปได้ครับมันก็ไม่จำเป็นต้อง ทำอะไรก็อยู่เฉยๆไป
ทำไมมันถึงต้องอยู่เฉยๆ
ก็เพราะว่ามันก็เอี้ยวไปได้ใช่ไหมครับมันยังไม่เกินที่มันจะลำบากใช่แล้วก็ตามันเนี่ยดูกว้างมันน่าจะมองเห็นทั่วอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องขยับอะไรมาก
ครับ มันจะเห็นทั่ว แล้วไม่ต้องขยับหัวตามตัวมันก็จะเห็นเหมือนเดิม
เพราะคอมันยาวด้วยก็เลยขยับได้
อ๋อคือน้องอิงบอกว่าคอเราสั้น พอตัวเราไปคอเราต้องไปด้วยแต่คอไก่ยาวเนื่องจากถ้าด้านล่างไปด้านบนอาจจะอยู่กับที่ก็ได้ทั้งสองทีมต่างก็ตอบข้อ2ด้วยกันทั้งคู่ครับและการทดลองนี้ต้องทำให้เห็นครับคุณผู้ชมจะได้รู้ไปเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วไก่จะหดหัวหรือจะเป็นข้อ2ครับหัวของไก่จะอยู่นิ่งๆหรือสุดท้ายจริงๆแล้วมันจะจิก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 ตลอดเวลาครับลองมาดูนะฮะเอาซ้ายทีมเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอเชิญพี่ทรายทีมของเรามาช่วยในการทดลองนี้แหละครับเพื่อให้น้องๆนี่ได้เห็นผลการทดลองกันอย่างชัดเจนนั่นเองถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับ
ถ้าสมมุติว่าเราอุ้มด้วยมือของเราแบบนี้ประคองแบบเต็มที่เลยนะฮะแล้วทำการซ้ายขวาตัวมันเล็กๆนะฮะขึ้นลงขึ้นลงดูที่หัวดูนะครับหัวจะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมนะฮะ ซ้ายขวาครับเชิญ
พวกเขาจะสามารถคว้า10 คะแนนแรกของเรานี้ไปได้หรือไม่มาดูพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม
ซ้ายขวาครับเชิญ ปึ๊บ นี่ฮะนี่ครับ อีกทีฮะ ปึ๊บ นี่ สรุปว่าตอบข้อ
สอง
2ครับ
โอ้โหแล้วหัวของไก่ก็อยู่นิ่งๆครับคุณผู้ชมมาดูชัดๆกันอีกครั้งแหม่นี่แหละครับเมื่อเราขยับตัวไก่ไปมาส่วนหัวของไก่นั้นก็ยังคงนิ่งอยู่กับที่ครับและนี่ครับมาดูอีกหนึ่งตัวที่เราเตรียมเอาไว้เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมขนาดว่าเราขยับตัวไก่อย่างต่อเนื่องแล้วแต่ส่วนหัวของไก่นี่ยังนิ่งมากๆเดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายของเหตุการณ์นี้จากรองศาสตราจารย์ดร.ชัยภูมิบัญชาศักดิ์หัวหน้าภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันครับ
สรุปว่ามันเป็นยังไงฮะอาจารย์ฮะทำไมหัวมันถึงยังอยู่ที่เดิมได้
ถ้าเกิดเอาคำตอบของน้องสองคนมารวมกันนะฮะเกือบถูกทั้งหมดเลยนะ
เหรอฮะ
ครับเกือบถูกนะฮะ
โอ้โหนี่มาสมศักดิ์ศรีมากเลยนะฮะ
อันนี้ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า
ครับผม
ไก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลักษณะของการมองเห็นที่โดดเด่นมาก
ฮะ
การมองเห็นนี่ประกอบด้วยอยู่สองส่วนคือตา
ครับ
กับสมอง
ครับ
นะครับตากับสมองก็คือตาในการมองเห็นไก่นี่มีตาอยู่
ด้านข้าง
ด้านข้างนะครับไม่ได้อยู่ตรงหน้านะครับ
สังเกตนะฮะมันจะมีโหนกของมันอยู่ด้านหน้านะฮะตาอยู่ด้านข้างสองข้าง
การ โฟกัสของการมองเห็นของตาไก่เนี่ยจะไม่เหมือนกับคน
ครับ
นะครับคนมีการซ้อนกันอยู่นะครับของไก่เป็นอย่างนี้
ซ้ายกับขวาจะเหลื่อมมันอยู่
จะเหลื่อมกันอยู่สำหรับคนนะครับส่วนไก่เนี่ยจะไม่เหลื่อมกันนะครับการโฟกัสก็คนละโฟกัสตาซ้ายกับตาขวา
ครับผม อ๋อ คือซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา
ครับพอมันล็อกเป้าเสร็จปุ๊บดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจับตัวไก่แล้วเกิดการ เคลื่อนตัวของเขานะครับสมองสองส่วนนี้จะทำงานร่วมกัน
ครับ
นะครับก็คือส่วนการมองเห็นตอนนี้ตาโฟกัสแล้วนะครับ
ฮะ
ตาโฟกัสแล้ว
หมายถึงมองไปที่ใดที่หนึ่งแล้ว
สมอง นะครับโฟกัสแล้ว
นี่อย่างนี้ฮะ
ล็อกเป้าแล้วตอนนี้เขาล็อกเป้าแล้วนะฮะล็อกเป้าแล้ว
ล็อกเป้า ครับผม
พอสมองส่วนของการมองเห็นนะครับในสมองแล้วนะครับทำงานเชื่อมต่อกับส่วนของการเคลื่อนไหว
ครับ
ก็จะ บังคับหรือ control นะครับควบคุม ให้หัวเนี่ยคงที่ได้
นอกจากไก่แล้วมีสัตว์อื่นอีกไหมฮะอาจารย์ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันเกิดกับสัตว์ทุกชนิด นะครับเป็นเหมือนกันหมดยกแต่ว่าไก่เนี่ยเขามีประสิทธิภาพสูงกว่าและทางด้านกายภาพหรือสรีระของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการทำเช่นนี้
เป็นเหมือนกันหมด เพราะเนื่องจากคอยาว
ดีกว่า คอยาวใช่ครับสมองก็มีการพัฒนาที่แตกต่างอย่างคนก็เป็นนะครับคนเนี่ยเป็นนะครับแต่ว่าเราปรับด้วยการกรอกลูกตา
นะฮะ เป็นยังไงฮะ ครับ
นะครับคือยกตัวอย่างเช่นเวลาเราอ่านหนังสืออยู่บนรถ
ฮะ
ทำไมเราเห็นไม่เห็นหนังสือคนที่อ่านได้นะครับทำไมไม่เห็นหนังสือมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา ถ้าเกิดเคลื่อนไปเคลื่อนมาเราจะอ่านไม่ได้ถูกไหมล่ะครับ
ครับ
คนที่อ่านหนังสือบนรถได้ก็คือตรงหนังสือมันจะต้องนิ่ง นั่นคือการปรับลูกตาของเราคือคนเนี่ยเราใช้การกรอกลูกตาโดยใช้กล้ามเนื้อของลูกตาแทน
กล้ามเนื้อตาจะปรับโฟกัสแล้วก็เล็งจุดต่างๆให้มันคมชัด
ใช่โฟกัสไป ใช่ฮะ ใช่มันคมชัดอยู่ตลอดเวลาได้
แสดงว่าถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยโอ้โหกล้ามเนื้อตาเราทำงานหนักมากเลยนะฮะ
ใช่ก็ทำงานหนักขึ้น
เพราะมันต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะเนื่องจากมันเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
เราต้องปรับให้มันนิ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
และการที่เราขยับตัวไก่ไปมาแล้วส่วนหัวของไก่นี่ยังนิ่งอยู่ได้แบบนี้นั้นก็เป็นเพราะว่าเป็นวิธีการรักษาโฟกัสของไก่นั่นเองแหละครับที่จะมีส่วนสมองของไก่คอยช่วยสั่งการให้ส่วนหัวของไก่นั้นอยู่นิ่งๆเพื่อจะสามารถเห็นภาพที่ชัดเจนนั่นเอง